จุดเริ่มต้นของ Gespents มาจากตัวละครที่สร้างขึ้นมาเพื่อเกมซีรีส์ เอส ดี Hero เกมตัวละครอย่าง คาเมนไรเดอร์ อุลตร้าแมน กันดั้ม โดยถูกกำหนดให้เป็นตัวละครแทนบันเพรสโต สวัสดีเพื่อนๆทุกท่านค่ะสำหรับคลิปนี้สารานุกรมเหล็กไหลในวันนี้นะคะ นั่นก็คือตัวที่ปรากฏนะคะใน Super Robot Wars สามสิบ ด้วย นั่นก็คือ Gespents ค่ะ
アクセス。モードアクティブ。オールディスペンスト。
Gespents สูง ยี่สิบเอ็ดจุดสอง เมตร หนัก เจ็ดสิบสองจุดสี่ ตัน ประเภท Original Gespents Original Character จุดเริ่มต้นของ Gespents มาจากตัวละครที่สร้างขึ้นมาเพื่อเกมซีรีส์ เอส ดี Hero เกมตัวละครอย่าง คาเมนไรเดอร์ อุลตร้าแมน กันดั้ม โดยถูกกำหนดให้เป็นตัวละครแทนบันเพรสโต Gespents เป็นยูนิตที่มีการพัฒนาในหลายรูปแบบมาก ทั้งในรูปแบบผลิตจำนวนมาก รูปแบบเฉพาะนักบิน Gespents เอ็ม เค ทู ชื่อของ Gespents มาจากภาษาเยอรมันที่แปลว่าผี ข้อมูลจำเพาะ พลังงาน Nuclear Fusion Generator ใน Super Robot Wars สี่ หากผู้เล่นเลือกสายซูเปอร์ จะได้ใช้ Gespents Type S ซึ่งเป็นยูนิตต่อสู้ระยะประชิด และมีพลังป้องกันที่สูง หากเลือกสายเลียว จะได้ใช้ Gespents Type R มีความคล่องตัวสูงกว่า เน้นการโจมตีระยะกลางและระยะไกล ติดตั้ง beam coating มาให้ด้วย นักบินคนแรกของ Gespents คือ กิลเลียมเยเกอร์ ปรากฏตัวในเกม เอส ดี Hero Project Olympus ซึ่งภายหลังกิลเลียมก็ได้เข้ามาอยู่ในเกม Super Robot Wars ด้วย นักบินหลักและยูนิตที่ปรากฏ กิลเลียมเยเกอร์ Gespents กิลเลียมเป็นตัวละครเริ่มต้นจากเกมซีรีส์อื่นที่ไม่ใช่ Super Robot Wars ภายหลังจะมีเขาเข้ามามีบทบาทในเรื่องราวทั้ง Super Robot Wars และ Super Robot Wars OG ในฐานะนักบินของ Gespents ที่หลงมิติเวลามา Gespents รุ่นที่เขาใช้จะเป็น Gespents Type อาร์ วี ซีรีส์ออน สี่ F Alpha Impact หกสิบสี่ T สามสิบ ไม่นับรวม OG ค่ะ ก็สำหรับคลิปนี้นะคะ ก็ขอจบสารานุกรมเหล็กไหลไปก่อน แล้วครั้งหน้าจะเอาตัวอะไรมาให้ดูอีกก็อย่าลืมติดตามกัน อย่าลืมกด Subscribe กดไลค์กดแชร์ อย่าลืมกดกระดิ่งด้วยนะจ๊ะ สำหรับคลิปนี้ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ
Gespents の真の力を見るがいい。出力調整完了。照準固定。受けよ、メガバスターキャノン。